สวัสดีครับ องค์นี้พระสังกัจจายน์ กรุวัดเงินคลองเตยนะครับ จะมีอยู่2พิมพ์นะครับ พิมพ์มีหูเขาไม่มีหู พิมพ์นี้คือใบมีหู นะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมของกรุเลยนะครับ กรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยเขาจะ สร้างพ้น แต่กรุตอนที่เขา เวนคืนที่ดินตรง ท่าเรือคลองเตยนะครับ เพื่อมาทำท่าเรือประมาณ248กว่า นะครับ พระก็จะสร้างก่อนหน้านั้น ลองชมดูนะครับ อันนี้อยู่ในทองนะครับ ค่อนข้างเด่นทีเดียว อันนี้คือจะเห็นหูท่านนะครับ พระกรุวัดเงินเนี่ย ขอบ ซุ้มเนี่ยนะครับ จะต้องตั้งเลยนะครับ ตั้งเป็นสันเป็นกำแพงนะครับ มีสันมี สูงขึ้นมาเด่นขึ้นมาเลยนะครับ เกือบจะเรียกว่าตั้งฉากกระฐานเลย นะครับ แล้วก็ตรงเม็ดบัวด้านล่างนี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ จะค่อนข้าง เป็นลูกใหญ่เลยนะครับ ลูกกลมใหญ่ คล้ายๆลูกรักบี้นะครับ ลูกตั้งใหญ่เป็นโคเป็นเม็ด นะครับ ด้านล่างนี่จะต้องมี บัวรับขึ้นไปนะครับ กลีบบัวรับขึ้นไปที่ลูกบอลอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวกลีบบัวนี้จะต้องแหลมเพี้ยว ขึ้นไปเกือบจะถึงครึ่งลูกนะครับ ครึ่งลูกรักบี้ นะครับ ต้องสังเกตอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ถึงจะได้พระแท้ ไอ้ที่ถ้าเป็นนูนเป็นภูเขาเป็นดูเป็น มีฐานกว้างๆเนี่ยจะไม่ใช่นะครับ จะเป็นของเลียนแบบมานานนะครับ ก็เป็นพระนิยมมานาน นะครับ แล้วก็ปลายลูกรักบี้นี่จะจรด ขาขององค์พระเลยนะครับ ด้านล่าง จดเลยนะครับ วัดเงินนี่เขาต้องดูที่คราบกุด้วยนะครับ คราบฟองเต้าหู้ต่างๆเนี่ย นะครับ ก็ดูเป็นคราบฟองเต้าหู้สีเหลืองนวลนะครับ แล้วก็อาจจะมีคราบกุ น้ำตาลบางๆบ้าง เทาบ้างนะครับ เกาะอยู่ นี่ดูฟองเต้าหู้ข้างนี้จะเห็นชัดตรงข้างหู ข้างซอกคอ นะครับ พระกุวัดเงินคลองเตย พิมพ์สังกัจจายน์มีหู นะครับ ขอบคุณครับ